การที่ชาติตะวันตกคาดการณ์วันที่รัสเซียจะบุกยูเครนเนี่ยถือว่าเป็นการยั่วยุเลยนะ เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดผลลัพธ์ในทางลบได้นะคะ ในขณะที่ทางคุณบอริสจอนสันค่ะ นายกรัฐมนตรีแห่งสหราชอาณาจักรก็ออกมาโต้ว่ารัสเซียกำลังวางแผนทำสงครามที่ใหญ่ที่สุดยุโรป นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า โดยรัสเซียได้มีการส่งสัญญาณที่บ่งบอกว่าแผนการนี้ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วในบางด้าน และทางรัสเซียไม่เพียงแต่วางแผนที่จะบุกยูเครนจากตะวันออกผ่านทางเมืองดอนบัสเท่านั้น แต่ว่าจะลงมาจากเบลารุส พื้นที่โดยรอบของกรุงเคียฟอีกด้วยค่ะ จากประมาณการล่าสุดของรัฐบาลสหรัฐนะคะ ก็มีการบ่งชี้ค่ะว่ามีทหารรัสเซียประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน ถึง หนึ่งแสนเก้าพัน นาย ประจำการอยู่ตามแนวชายแดนที่ติดกับยูเครน และจากความขัดแย้งเหล่านี้ก็อาจจะทำให้เกิดการยืดเยื้อแล้วก็อาจจะเกิดการนองเลือดได้ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือเรื่องของวิกฤตนะคะที่ ยูเครนนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็ยังคงมีความกังวลอยู่นะคะว่าทางรัสเซียอาจจะวางแผนในการทำสงครามหรือว่าบุกยูเครนหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นความกังวลนะคะของสหรัฐค่ะ ซึ่งต้องบอกว่ามีความตึงเครียดมากขึ้นเรื่อยๆนะคะสำหรับประเด็นเรื่องของรัสเซียยูเครนค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยทางสำนักข่าวต่างประเทศรายงานนะคะว่ากองทัพรัสเซียและเบลารุสได้ตัดสินใจทำการฝึกซ้อมทางทหารร่วมกันต่อจากการกำหนดการเดิม ซึ่งกำหนดไว้ในวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็อ้างว่าเป็นผลมาจากการเกิดการปะทะกันในเขตดอนบาสของยูเครน ก็เลยทำให้รัสเซียตอนนี้ยังคงตรึงกองกำลังทหารราวๆ สามหมื่น นายที่เบลารุสต่อไปได้อีกค่ะ รวมทั้งฝั่งนาโต้เองเนี่ยก็ระบุด้วยนะบอกว่ารัสเซียเนี่ยอาจจะใช้ทหารกลุ่มนี้ในการบุกยูเครนค่ะวันเดียวกันทางสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำรัสเซียนะคะ ก็ได้ออกประกาศเตือนพลเมืองให้ช่วยเพิ่มความระมัดระวัง และเตรียมพร้อมการอพยพในกรณีที่ไม่ได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลของสหรัฐ หลังจากมีสื่อรายงานถึงคำขู่ในการโจมตีสถานที่ต่างๆในรัสเซียค่ะ ประกาศดังกล่าวนะคะ ระบุว่าสถานที่เสี่ยงต่อการถูกโจมตีได้แก่แหล่งช้อปปิ้ง สถานีรถไฟ และสถานที่สาธารณะอื่นๆในเมืองใหญ่อย่างมอสโก เซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก รวมไปถึงบริเวณชายแดนรัสเซียยูเครนที่สถานการณ์กำลังตึงเครียด แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ทางด้านของรัฐบาลรัสเซียเองก็ปฏิเสธอย่างแข็งก้าวค่ะว่าไม่ได้มีแผนที่จะบุกแต่อย่างใด ยังมีการตั้งคำถามถึงสหรัฐด้วยว่าจะมีการส่งต่อข้อมูลเกี่ยวกับการโจมตีที่อาจจะเกิดขึ้นในรัสเซียหรือไม่ ถ้าหากว่ายังไม่ได้ส่งต่อก็จะทำให้เกิดความเข้าใจเรื่องนี้ได้ยังไงนะคะ นอกจากนี้เนี่ยทางดิมิทรี เปสคอฟ โฆษกรัฐบาลรัสเซียค่ะ ก็ยังชี้ว่าการที่ชาติตะวันตกคาดการณ์วันที่รัสเซียจะบุกยูเครนเนี่ยถือว่าเป็นการยั่วยุเลยนะ เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดผลลัพธ์ในทางลบได้นะคะ ในขณะที่ทางคุณบอริสจอนสันค่ะ นายกรัฐมนตรีแห่งสหราชอาณาจักรก็ออกมาโต้ว่ารัสเซียกำลังวางแผนทำสงครามที่ใหญ่ที่สุดยุโรป นับตั้งแต่ปี หนึ่งพัน พันเก้าร้อยสี่สิบห้า โดยรัสเซียได้มีการส่งสัญญาณที่บ่งบอกว่าแผนการนี้ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วในบางด้าน และทางรัสเซียไม่เพียงแต่วางแผนที่จะบุกยูเครนจากตะวันออกผ่านทางเมืองดอนบัสเท่านั้น แต่ว่าจะลงมาจากเบลารุสพื้นที่โดยรอบของกรุงเคียฟอีกด้วยค่ะ จากประมาณการล่าสุดของรัฐบาลสหรัฐนะคะ ก็มีการบ่งชี้ค่ะว่ามีทหารรัสเซียประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน ถึง หนึ่งแสนเก้าพัน นายประจำการอยู่ตามแนวชายแดนที่ติดกับยูเครน ตัวเลขนี้เนี่ยรวมไปถึงกลุ่มกบฏที่อยู่ในยูเครนตะวันออกด้วยนะคะ และจากความขัดแย้งเหล่านี้ก็อาจจะทำให้เกิดการยืดเยื้อแล้วก็อาจจะเกิดการนองเลือดได้ค่ะถ้าหากว่ามีการบุกรุกขึ้นจริงๆ นายบอริสจอนสันระบุว่าสหราชอาณาจักรและสหรัฐอาจจะเพิ่มการคว่ำบาตรต่อรัสเซียมากกว่าที่เคยระบุเอาไว้ก่อนหน้านี้ รวมถึงการห้ามบริษัทของรัสเซียแลกเปลี่ยนเงินปอนด์และดอลลาร์ ซึ่งก็จะส่งผลกระทบต่อรัสเซียอย่างหนักมาก มีการระบุด้วยนะคะว่าการที่ยูเครนจะทำให้นาโต้ยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้น ไม่ใช่อ่อนแอลงค่ะโดยระบุบอกว่าชาติตะวันตกไม่อาจจะปล่อยให้กองกำลังฝ่ายตรงข้ามเกิดการสรุปที่ผิดว่าการใช้กำลังคือความถูกต้อง แล้วถ้าหากว่าปูตินเนี่ยคิดว่าเขาจะทำให้นาโต้เล็กลงจากการกระทำแบบนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาคิดผิดอย่างสิ้นเชิงนะคะสำหรับความเคลื่อนไหวล่าสุดวันนี้ค่ะ
อืม
ทาง บี บี ซี นะคะ แล้วก็ Reuters ค่ะ มีการรายงานว่าประธานาธิบดี อิมมานูเอล มาครงของฝรั่งเศส ทำการต่อสายไปคุยกับโจไบเดนของสหรัฐเลยนะคะ แล้วก็วลาดิเมียร์ปูตินด้วยนะคะ ประธานาธิบดีของรัสเซียค่ะ รวมถึงการประชุมร่วมกันเพื่อจะหาทางออกถึงวิกฤตที่เกิดขึ้นบริเวณชายแดนยูเครน ซึ่งทั้งสองฝ่ายก็มีการตกลงกันในหลักการเบื้องต้นแล้ว ในการประชุมร่วมกันนี้ก็คือมีเงื่อนไขสำคัญนะคะ คือสามารถจัดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อ ทางรัสเซียเนี่ยไม่ได้บุกยูเครน และประธานาธิบดีมาครงจะเป็นผู้เตรียมเนื้อหาสำหรับการหารือ รายละเอียดนอกเหนือจากนั้น แอนโทนี บลิงเคน รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐ และเชอร์เกย์ ลาฟรอฟ รัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียก็จะเป็นคนที่พูดคุยระหว่างการประชุมที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในวันพฤหัสบดี ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ค่ะนับว่าเป็นความพยายามครั้งล่าสุดนะคะ ของประธานาธิบดีมาครงในการต่อสายโทรศัพท์ เพื่อจะยับยั้งการใช้กำลังทหารของรัสเซีย ซึ่งชาติตะวันตกเชื่อว่ามีแผนที่จะบุกยูเครนอีกไม่นานนี้ค่ะ ขณะที่รัสเซียเราก็จะเห็นท่าทีนะคะ ว่าก่อนหน้านี้มีการประโคมข่าวไปแล้วค่ะ น้องพลอยเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ว่าวันนี้แหละก็คงจะเป็นวันที่รัสเซียเนี่ยยูเครนแน่ๆเลยนะคะ แต่เราเห็นสัญญาณที่รัสเซียคือไม่ได้มีการบุกแล้วก็ยังมีการถอนกำลังทหารออกนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยรัสเซียก็ปฏิเสธมาตลอดนะคะ ว่าเฮ้ยไม่ได้มีแผนดังกล่าวเลยนะที่จะบุกยูเครนนะคะ แต่ว่าจะเชื่อได้อย่างไร อันนี้คงต้องติดตามกันต่อ ก่อนหน้านี้เนี่ยประธานาธิบดีมาครงค่ะ เคยบินไปหาประธานาธิบดีปูตินถึงรัสเซียมาเลยนะคะ แล้วก็ ไปมาเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ค่ะ จะเห็นว่าปรากฏภาพที่นั่งคู่กัน ห่างกันโดยมีโต๊ะยาว สี่ เมตรเลยนะคะ คั่นกลางค่ะ แล้วก็มีรายงานว่าทางผู้นำฝรั่งเศสเนี่ยปฏิเสธคำขอของรัฐบาลรัสเซียที่ต้องการจะให้เข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ของแพทย์รัสเซียด้วย คือไม่ไว้วางใจนะคะ ก็เลยขอไม่ตรวจหาโควิด แล้วก็ใช้วิธีการนั่งห่างกัน แต่นั่งห่างนี่ไม่ได้ห่างธรรมดาแบบ สอง เมตรนะคะ สี่ เมตรเลยนะคะ ที่เป็นภาพออกมา
อืม นี่นะคะก็เป็นความเคลื่อนไหวเนาะของสถานการณ์การต่างประเทศที่สัปดาห์ที่แล้วคุกรุ่นมากแต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าเรียกได้ว่าคลี่คลายทีละเล็กทีละน้อยเลยไหมคะพี่กอย่าบรรยากาศดูเย็นลงแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
Explainer สองพันยี่สิบเอ็ด เล่าตั้งแต่ต้นเรื่อง หนังสือรวมสรุปเหตุการณ์ตลอดปี สองพันยี่สิบเอ็ด คดีผู้กำกับโจ้สุดสะเทือนขวัญ ความเคลื่อนไหวในรัฐบาลขย่มเก้าอี้นายก การชุมนุมของกลุ่มเยาวชน น้องเทนนิส ข่าวดีของคนทั้งประเทศ Explainer สองพันยี่สิบเอ็ด เล่าตั้งแต่ต้นเรื่อง ทั้งเรื่องราวในไทยและต่างประเทศ บันทึกทุกบริบท ตั้งแต่ต้นจนจบกับขวบปีแห่งความหวังของคนทั้งโลก หนังสือเล่มแรกโดยกองบรรณาธิการข่าว workpoint today สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ทาง Lazada และ Shopee